สวัสดีครับเซียนหลังครับ ไม่ใช่นะครับ อยู่กับช่องเติ้ง รีวิวนะครับ วันนี้หรือว่าแชร์ประสบการณ์นะครับ วันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ การ
ดำนา
ดำนานะครับ ขน
ถอนกล้า
ถอนกล้านะฮะไปที่นา นะฮะ อี พี นี้ บอกเลยสนุกสุดมันนะครับผมแล้วก็ อยู่กับผมนะครับ เติ้งแชร์ประสบการณ์ช่องนี้ อี พี สามแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าระหว่างวันหนึ่งนะครับ ชาวนาเขาทำอะไรบ้างนะครับ วิถีชาวบ้านนะครับผมเดี๋ยวดู อี พี ต่อไปเลย สวัสดีครับ อยู่กับเติ้งช่องแชร์ประสบการณ์นะครับ ขนกล้าขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เต็มกระบะเลยนะครับ กำลังเอาไป ปลูกที่นานะครับ ผมขั้นตอนกว่าจะได้เป็นข้าวเนี่ย ที่พี่ดูคลิปเนี้ยจะได้ความรู้เยอะเลยนะครับ เพราะว่า ขั้นตอนของการที่จะมาเป็นข้าวเม็ดนึงให้เราได้ทานกันนะครับ ผมยากเย็นมากๆ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาส มาช่วยนะครับ ผมแล้วก็มาขนต้นกล้าจริง ๆนะครับ บอกเลยโอ้โห ก็ เหน็ดเหนื่อยนะครับ แดดร้อนมากๆนะครับ ก็ พยายามทำให้พี่ๆได้เห็นสะท้อนถึงสังคมเนาะว่าข้าวของเราชาวนาของเรามีค่ามากแค่ไหน ในประเทศไทยนะครับ ผมเราควรที่จะอนุรักษ์ไว้ประเพณีไทยแบบนี้เข้าไว้นะครับ ถ้าหมดรุ่น แม่รุ่นย่ารุ่นยายเราไปแล้วเนี่ย เราควรจะต้องอนุรักษ์สิ่งพวกนี้ไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราดูบรรยากาศกันเลยว่าขั้นตอนเนี่ยเขาไปปลูกต้นกล้า กันกว่าจะมาเป็นข้าวเนี่ยครับ ขั้นตอนยากกินขนาดไหน เดี๋ยวไปดูในช่วงต่อไปเลยนะครับ ไม่รู้ไหมว่าทำไมถึงเรียกถึงเรียกว่าต้นกล้า เพราะว่ามันกล้าที่สู้กับแดดกับน้ำไงเขาเรียกว่าต้นกล้ากว่าจะเป็นข้าว มันต้องโดนแดดโดนน้ำก่อนไงมันเลยชื่อว่าต้นกล้า เพราะว่ามันกล้าทุกอย่าง
อืม ดีครับ เป็นลูกชายของพ่อ <laughs> ครับ
วันนี้นะครับจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ภารกิจนำต้นกล้านะมาที่นานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะทำการปลูกกัน นะครับ ส่วนเรื่องปลูกนี่ ผมก็ไม่ได้มาปลูกนะครับ ผมก็ย้ายแล้วก็มาดูวิธีการต่างๆนะครับ ผมก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศเนาะที่ลงลงไปนะครับ ว่าต้นกล้าเนี่ย เขาจะนำมาปลูกหรือว่านำมาทำอะไรก็ตามแต่นะครับ ก่อนจะมีเมล็ดข้าวให้เราได้ทานกันเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ถ้า ท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้นะ แล้วก็ ชอบคลิปสนุกสนานเฮฮานะครับ อาจจะทำให้เพื่อนๆได้มีความรู้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ หรือว่าใครเครียดด้วยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ที่ ช่องของผมนะครับ ชื่อว่าแชร์ประสบการณ์นะครับ ผมแล้วก็ที่ แอปบ้านฟ้านะครับ เป็นเพจรีวิวรถนะครับ ผมของ Ford เนาะชื่อว่าเติ้ง Ford พระนครบางแคนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม ไอ จี ด้วยนะครับ เติ้งศูนย์หกนะครับ หรือว่า T E N N G ศูนย์หก นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ข้อมูลต่างๆไว้ที่ใต้โพสต์นี้เลยนะครับ แล้วก็ฝากลูกชายผมด้วยนะครับ ต้นหมากนะสวัสดีครับ วันนี้พอแค่นี้นะครับ ผมกับลูกชายจะเตรียมตัว อาบน้ำนะครับผมแล้วก็ออกไปด้านนอกกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณมากครับ